<coughs> อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้เราก็จะมาแนะนำอ่าเทคนิคเนาะ B B2S อ่า ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า B M ทู S เนาะอ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะแนะแนะนำตัวนี้อืมว่าในเนี้ยเราใช้ indicator อะไรบ้างอ่าอันนี้ก็จะบอกคร่าวๆก่อนเนาะก็จะมีอืมก็จะมี BB ค่ามาตรฐานเนาะอ่าแล้วก็มีอ่ามี Sto อ่า Sto ใช้เก้าสามสามอ่าอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอ่าเส้น MA เนาะ MA นี่เราก็จะใช้ เอส เอ็ม เอ ห้าเป็นเส้นสีเหลืองเนาะสีเหลืองให้เราไปทางเดียวกันนะเราจะได้เข้าใจเหมือนกันหรือว่าสีทองใช้คำว่าสีทองดีกว่าเป็นสีทองแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นอ่า L W M A เนาะอันนี้คือชื่อเต็มของเขาอ่าเป็นเส้นสีน้ำเงินอ่าสีน้ำเงินเนาะโอเคก็จะมีอยู่แค่สามเส้นนี้แหละไอ้ยมันก็จะมีอยู่อ่าสามอย่างเนอะสามอย่างสามประเภทก็คือมันจะเป็นในเรื่องของอ่าการอ่านแรงเนอะเวลามันเวลามันพุ่งไปเงี้ยมันก็จะเก็บระยะได้เยอะอ่าแล้วก็ เอส แอล มันก็จะสั้นแล้วเราก็สามารถอ่า สามารถนะอ่าสามารถใช้ได้ทุก time frame ใช้ได้ทุกอ่า พี เอฟ แล้วกันเนาะอ่าใช้ทุก พี เอฟ แล้วก็ในตรงเนี้ยถามว่าเทรดขาวได้ไหมมันเทรดขาวได้แต่คราวนี้แรกๆคือให้เราเลี่ยงไปก่อนเพราะว่ายังเก็บสถิติมาไม่มากพออ่าเนาะก็เลี่ยงข่าวไปก่อนเนาะเลี่ยงข่าวเลี่ยงเวลาข่าวอย่างเช่นข่าวมันมีตอนข่าวมันมีตอนอ่าหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปถือมันแต่เราต้องรู้ด้วยนะว่าเป็นข่าวอะไรอย่างเช่นถ้ามันเป็นข่าว nonfarm อ่าที่เราควรเลี่ยงข่าว nonfarm อ่า service service เนาะอ่า พี เอ็ม ไอ เนาะ พี เอ็ม ไอ Service พี เอ็ม ไอ แล้วก็มีอ่า ซี พี ไอ เพราะว่ามันชอบพุ่งแดงอ่าเราจะเลี่ยงข่าวนะแต่ข่าวอื่นๆก็คือส่วนมากมันจะวิ่งตามเทคนิคอ่าส่วนมากจะวิ่งตามเทคนิคอืมเลี่ยงข่าวเนาะเลี่ยงข่าว อ๋อแล้วก็อีกอันนึงก็ประกาศอัตราดอกเบี้ยเนาะประกาศอัตราดอกเบี้ยเราก็กดตามแรงได้ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองตั้ง indicator กันเนาะตัวแรกที่เราจะตั้งก็จะเป็น อ่า ในโหมดเทรนแล้วกันเนาะอ่าในโหมดของเทรนก็จะใช้ BB BB เป็นค่ามาตรฐานผมใช้เป็นเส้น สี สีอ่าสีเงินหมดเลยนะสีเงินสามเส้นเลย อ่า ค่ามาตรฐานนะค่ามาตรฐาน นี่อีกอันนึงก็จะเป็นอ่า moving average นะยังยังอยู่ในหมวดเทรนนะ อืม ก็ เส้นแรกเป็นเส้นสีน้ำเงิน อ่าเป็นอ่าเส้นสีน้ำอ่าเส้นสีสีสีทองก่อนดีกว่าเป็นอ่า simple เนาะเป็นเส้นห้า เป็นเส้นสีสีทองอ่าเส้นโกอันนี้ความเข้มผมก็เพิ่มมาเป็นอันดับที่ อ่า อ่าเป็นอันดับที่สามแล้วกัน โอเค และอีกอันนึงก็ อยู่ในหมวดของอ่าเทนเหมือนอ่าเทนเหมือนกันเนาะ moving average อืม อันนี้เปลี่ยนเป็นสิบสองเนาะ อ่า MA method อ่า method โอเคเรียกว่าอะไรไม่รู้โอเคประมาณนี้ก็เป็น running weight เนาะหรือย่อก็คือ แอล ดับเบิลยู เอ นั่นแหละ เป็นเส้นสีน้ำเงินอ่าเส้นสีน้ำเงินเป็น blue อ่ะก็ขนาดเส้นเหมือนกันเนาะ พิกเซลอ่าใช่ โอเคได้สามเส้นละอ่าได้สามสามอย่างนะอีกอันหนึงก็จะเป็นโมเมนตัม นั่นก็คือเราจะได้อ่านแรงอ่ามันอยู่ในหมวดของ oscillator หรือว่าโมเมนตัม อ่า Sto ก็ตอนแรกมันจะเป็นห้าตัวนี้มันจะเป็นห้าถูกไหมแล้วก็เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นเก้าเนาะแล้วก็กดเลย อ่า อย่างประมาณนี้เราก็จะได้เส้นสามเส้น อันนี้ก็คือในหมวดของ อ่า indicator เนาะ indicator เนี่ยก็จะประมาณ นะ สามารถใช้ได้กับทุก time frame อันนี้ก็ย่อทุก time frame ให้ดูก่อน อย่าง อ่า คราวนี้ อ่า BB BB เนี่ยเรา เราจะดูในเรื่องของแรงมันจะดูในเรื่องของแรงอย่างเช่นตัวเนี้ยกรอบมันกว้างใช่ไหม แสดงว่า volume มันเยอะเนี่ยอันเนี้ย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยกรอบมันกว้างแต่ถ้ากรอบมันแคบแสดงว่า volume น้อยอาจจะอันนี้เอา volume เยอะนะอันนี้ volume สาม อ่ากรอบมันกว้างสามร้อยแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ volume น้อยร้อยเจ็ดสิบ เนาะแล้วคราวนี้ถ้าตอนเช้าถ้าเราเห็นว่า กราฟเนี่ย มันเป็นอ่า sideway เยอะๆเนาะเนี่ย sideway เยอะๆอย่างเงี้ยเราเราหารูปแบบไม่เจอเนี่ยแล้วเราลองวัดเนี่ยอันเนี้ย volume น้อยเราก็ต้องมารอรูปแบบ เนาะแต่รูปแบบเดี๋ยวเราจะค่อยพูดกันนี้มาพูดถึงเรื่องการแนะนำ อ่าการดูแท่งเทียนเนาะก็คือเราจะเอา indicator มาบวกกับแท่งเทียน เพื่อที่จะมาหา จุดเข้าของเราที่มันแม่นยำขึ้นเห็นไหมเนี่ย volume น้อย อ่ะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดูว่า วันไหนที่อันเนี้ยเห็นไหม volume น้อยเนี่ย volume น้อยสามสิบเอง เห็นไหมแล้วก็ เราก็อย่าไปเทรด เอ็ม หนึ่ง ตอนเช้าเนาะเราก็ไปเทรด M เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้าอ่า เนาะ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า อย่างเงี้ยมันก็จะมีรูปแบบถ้ามีรูปแบบเราก็เทรดอันนี้ก็ยังถึงว่า เอ็ม ห้า ก็ volume ก็น้อยนะ เห็นไหมร้อยกว่า อืม อันนี้ volume เยอะ เนาะ volume เยอะมาดู volume ส่วน เอส เอ็ม เอ สีเหลืองกับอ่าสีเงินเนาะอ่าสีทองกับสีน้ำเงินเนี่ยมันถ้ามันวิ่งชิดกัน มันวิ่งชิดกันและรับเกิดรูปแบบเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะ buy หรือว่า sell แต่อันนี้ก็คือจังหวะ buy อันนี้ก็คือจังหวะ sell อันนี้เราก็จะดูโมเมนตัมเห็นไหมถ้ามันอยู่ก็คือ Sto เราดู เราดูว่า อ่า ตรงนี้ เนาะตรงนี้มันอยู่ในโซน ห้าสิบ เนาะห้าสิบสูงหรือว่าโซนประมาณหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบอะไรเนี้ยแล้วมันเกิดรูปแบบเราก็จะหาจังหวะ buy แต่คราวนี้ถ้ามันร่วงลงมา มันร่วงลงมาแล้วมันแตะโซน ไปอ่ายี่สิบเนาะ เราก็จะหาจังหวะ sell นะเปรียบเป็นรูปแบบตัวนี้เราก็จะได้ ไม้ sell สมมุตินะ อันนี้เราก็จะได้ไม้ buy อย่างนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันเป็น sideway มันก็จะวิ่ง วิ่งชนล่างชนบนอย่างนี้ เนี่ยวิ่งชนล่างชนบนเราก็รอหารูปแบบ sell ก็คือพูดง่ายๆคือถ้ามันจะวิ่งไปแน่นอนอ่ะมันต้องวิ่งอ่า ในโซนอ่าแปดสิบเลยหรือไม่ก็ยี่สิบเลยเนาะแต่คราวนี้มันก็ไม่เสมอไปเพราะว่า BB กลางมันเล่นได้นะเดี๋ยวเราจะไปอันนั้นกัน ตรงเรื่องของเทคนิคเนาะอันนี้ก็เป็นการแนะนำ indicator เนาะเราก็ใช้ได้ทุก time frame นะใช้ทุก time frame แต่ถ้ามัน volume เยอะๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย volume มันเข้าอย่างนี้เห็นไหมกรอบ เอ็ม ห้า มันกว้างสามร้อยแสดงว่า volume เยอะเราก็หาจังหวะ buy เนาะ อันนี้ก็คือการแนะนำ indicator เนาะบวกกับแท่งเทียน แต่ถ้าเราใช้แท่งเทียนอย่างเดียว มันก็จะเหมือนกับเราขับรถ เนาะไม่มีกระจกข้าง ไม่มีกระจกมองหลัง เราก็จะ อ่า เราก็จะพลาดหรือไม่ก็ผิดทาง หรือไม่ก็โดนลากอ่าแล้วก็ เอส แอล เนาะ เอส แอล ก็ประมาณ ร้อยถึงสองร้อยจุดเนาะมาเพื่อที่ว่ามันผิดทางเพราะมันผิดทางเราค่อยเราแก้ เนาะ